ครั้งแรกของโลก จีโนมสร้างโดย AI ใช้สร้างไวรัสเพื่อฆ่าแบคทีเรีย เรื่องจริงไม่อิงนิยายวิทยาศาสตร์ ทีมวิจัยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด Stanford University ได้ประกาศในเอกสารพิมพ์ล่วงหน้า ซึ่งเผยแพร่ใน bioRxiv ว่าพวกเขาได้ใช้ AI เพื่อสร้างจีโนมของไวรัส Bacteriophage Bacteriophages หรือ เฟจ เฟจ ซึ่งติดเชื้อได้เฉพาะแบคทีเรียเท่านั้น ไม่สามารถติดเชื้อในมนุษย์ หรือสัตว์อื่นใดได้เพื่อนำมาฆ่าแบคทีเรีย ซึ่งการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีครั้งนี้คาดว่าจะส่งผลดีกับมวลมนุษยชาติในอนาคตเป็นอย่างมาก ดรไบรอัน แอล ไฮผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมเคมี และหัวหน้าห้องปฏิบัติการออกแบบวิวัฒนาการกล่าวว่าความก้าวหน้าอย่างมากใน AI สำหรับชีววิทยาเกิดขึ้นแล้ว หลายคนอาจเคยใช้ ChatGPT หรือเครื่องมือ AI เชิงสร้างสรรค์อื่นๆ โดยบอทเหล่านี้สามารถให้ข้อมูลความรู้ที่ดีได้ เนื่องจากโมเดลภาษาขนาดใหญ่ แอล แอล เอ็ม ที่อยู่เบื้องหลังได้รับการฝึกฝนจากข้อมูลข้อความจำนวนมหาศาล ซึ่งโมเดลภาษา ดี เอ็น เอ ทำงานบนหลักการเดียวกันแต่ได้รับการฝึกฝนจากข้อมูลทางพันธุกรรม ดังนั้นแทนที่จะให้คำตอบสำหรับคำถามมันจึงสร้างลำดับ ดี เอ็น เอ ขึ้นมา หา เราได้พัฒนาแบบจำลองที่เรียกว่า ดี โอ สอง ซึ่งสามารถประมวลผลอินพุตของคู่เบส ดี เอ็น เอ ได้มากถึง หนึ่ง ล้านคู่เบส จากนั้นทีมวิจัยได้นำเฟจนี้มาทำการทดลอง โดยเฟจนี้มีจีโนมที่ประกอบด้วยคู่เบสมากกว่า ห้าพัน คู่เล็กน้อย นำมาศึกษาอย่างละเอียด อันจะทำให้เราเข้าใจพวกมันมากขึ้น จีโนมของมนุษย์แต่ละคนมีมากกว่า สามพัน ล้านคู่เบส จีโนมทั้งหมดของเฟจอาจสั้นกว่ายีนของมนุษย์บางตัวด้วย ดรไบรอันเผยว่าทีมวิจัยให้ AI สร้างจีโนมเฟจในรูปแบบต่างๆ จากนั้นนำมาทดสอบว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าเชื่อถือหรือไม่รวมถึงสิ่งที่ผลแสดงออกมานั้นเป็นลำดับจีโนมที่ถูกต้องหรือไม่ งานวิจัยนี้ง่ายกว่าที่คิด ดรไบรอันกล่าว เนื่องจากถ้าจีโนมเฟจที่โมเดล AI สร้างขึ้นหากถูกต้อง จะทำให้การรวมพลาสมิด พลาสมิดโมเลกุล ดี เอ็น เอ วงกลมขนาดเล็กพบในแบคทีเรียและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอื่นๆ เข้ากับแบคทีเรียโอไคลจำนวนมาก เมื่อเราทำให้แบคทีเรียได้รับความร้อนจะทำให้ ดี เอ็น เอ แพร่กระจายภายในเซลล์ ซึ่งแบคทีเรียจะสามารถเปลี่ยนพลาสมิดให้เป็นโปรตีนได้จากนั้นโปรตีนก็จะเริ่มประกอบตัวเองเป็นเฟจ โดยเราจะรู้ว่าสิ่งนี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อเฟจฆ่าแบคทีเรียทั้งหมดนั่นเอง ในการศึกษานี้ทีมวิจัยผลิตแบคเทอริโอเฟจ Bacteriophages มีชีวิตจำนวน สิบหก ชนิด โดยหลายชนิดพบว่ามีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีกว่า เอ็กซ์ หนึ่งเจ็ดสี่ ดั้งเดิมที่ใช้สร้างแบบจำลองด้วย เทคโนโลยีนี้จะถูกนำไปใช้ในอนาคตอย่างไร ดรไบรอันกล่าวว่าประเด็นสำคัญประการหนึ่งที่น่าสนใจคือการใช้เฟจในการรักษาการติดเชื้อที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะในเมื่อเฟจฆ่าแบคทีเรียได้เราก็ควรใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เพื่อช่วยฆ่าแบคทีเรียที่กำลังฆ่าเรา นอกจากนี้การใช้ประโยชน์จาก AI และการควบคุมที่อนุญาตให้มีสำหรับการออกแบบทางชีววิทยาในอนาคตนักวิทยาศาสตร์ จะสามารถผลิตเฟจตามสั่งสำหรับการแพทย์เฉพาะบุคคลและเฟจสายพันธุ์ต่างๆที่ช่วยให้ผลการรักษาที่ดีขึ้นได้แต่ทั้งนี้ก็ยังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ต้องพิจารณาเช่นกันนั่นคือ ความปลอดภัยทางชีวภาพ